คลิปว่า เอาสวัสดีครับ สวัสดีไปทางช่างแก้วครับผม ไปะพาไปเบิ่งรถเฒ่าแก่เลย เดี๋ยวพาช่างแก้วไปดู รถดินด่วนหน่อยครับ ใกล้ได้เลิกหรือยัง
ไม่เป็นไรครับ
เอามาเยี่ยมรถให้ลูกพี่ครับวันนี้ รู้สึกไง นี่ พา
เรื่องท่านไหนครับ
เจ้าสมอไปด้วยครับ ไปไหนคือว่ารถห้อง
คือครับคืองามงามครับ
อะคือ งามเนาะ
งาม
เดี๋ยว อ่า สุดจัดเลยเนาะ
สุดจัด
อ๋อประหลัดบอกเนาะ
ครับผม
อ่า วันนี้มาเอาหินครับวันนี้ ป้ายทะเบียนหลังก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
ว่า
อืม
อ๋อใส่แล้ว
ใส่แล้วครับ
เขาก็ยอ
<laughs> ควยคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับนะ
ว่าอ๋อ
<laughs> โอ้ โอ้ดู เครื่องมงเครื่องไม้นี่ อาญะครับพี่น้องจักแม่นยังเป็นยังกับอูอยู่อาญะอยู่กันแหละครับหลายแห่งนู่ โอ้ จัดครับ ไปดูรถลูกพี่หน่อยดูสิเป็นยังไงบ้าง
ที่ไหน เขาไม่มาแล้ว
นี่ นี่เขาไม่เอาแล้วใช่ไหม
เขาไม่ไม่น่าเอาไม่มานานแล้วเนี่ย
อ่า ไม่มานานแล้วครับขายเลยครับนี่
เห็นเรามาเลยกระเป๋าไม่มีก้อนไหนวะ
เออ
เราบรีบหรอกเรา
นั่นแหละเจ้าของรถไม่มาก็ไม่รีบครับ
เพราะเราเองเรากับบรีบแล้ว
อืม แกแกไม่รีบใช่ไหม
เราว่า ครับเราว่า
เรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆเราว่าจะ
อืม นี่ ขึ้นโค้งขึ้นอะไรไปหมดแล้วครับ
นั่นแหละ
เหลือจับประกอบครับจับจุดนั่นแหละพี่น้องอู้ยางคันนี้ใหม่ๆเลยโอ้ดิด่วนผมยืมยางวิ่งหินก่อนเด้อนี่ <laughs> ยืมยางดินด่วนวิ่งหินโอ้ คันนี้ นี่ครับไปเทหินให้ปลาเรานะครับนี่คันนี้นี่
ไปเจาะอันนี้นะแล้วเราเปลี่ยนใจขึ้นมาเลยเนาะ
เจาะยัง
ว่าเจาะเอาไอ้นั่นเครื่องอันนั้นลงไปนี่ไปตอนไปดัดกระซี่แล้ว
นะ
แล้วไปเปลี่ยนใจว่าโอ้ยบ่บ่เอานี่ ช่วยเลยเนี่ย
ไปยัง
ซื้อรถใหม่ๆได้นี่ <laughs> ว่าว่าเปลี่ยนเปลี่ยนบ่เอาดำแบบว่าไปเฮ็ด
อ๋อ
กระบะวิ่ง ยาวเลยนี่ ช่วยเลยได้ดิ
แปลขึ้นมาเป็นยัง
เอาบ่ปะใส่นี่เนาะเชื่อมไปทิ้ง
อืม ไม่มีคนเห็นหรอก สวยงามครับคันนี้โอ้ยางใหม่เลยนะครับ ยางนี่ดอกหนาตึ๊บเลยอ่ะคันนี้ดูอ่ะ ใช้ยัง ยางยังใช้ได้แบบสบายนะครับยี่ห้ออะไร ไหนนี่ ยี่ห้ออะไร ดับเบิล เอฟ ยี่สิบหกไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับปีอะไรมีไหมพศไม่เห็นครับพศน่าจะอยู่ข้างในครับ อืมคันนี้ ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ดู กระทรวงกระซีนี่
งามเลยกันซี่เรางามอ่ะ
งามเนาะสีงามเนาะนี่ ช่างแก้วบอกกระซีสวยครับ
บ่งามเราว่ามาเนาะดินด่วนเรา
อืม สวยครับคันนี้ ดู มีตัวตัดลมในตัวอีกเอ้า
ไปใส่เครื่องมาอยู่บ้านเสีย
ฮะ
ไปใส่เครื่องมาอยู่บ้าน
เพื่อนเอามาจากกัน
อันเดียวแหละโอ้ยก็มีหลายอัน
อืม อืม
กันเอกใด
นี่ครับ มีจิฟงจิฟฟี่เดินโบลงโบลี เรียบร้อยครับนี่ จักเป็นยังเป็นยัง คือกันล่ะพี่น้องหลายครับ
ซีเลยตัวนี้เนาะเครื่องรุ่นนี้เนาะ E นี่ก็บ่ เป็น E
ซีซี
กันเป็น
คันคัน E เป็นไฟฟ้า
ครับเป็นกันรุ่นรุ่นนี้เป็นเป็น E ก็คือสิเป็นยกมาใหม่แล้วเนาะ
อืมแมนเปลี่ยน นี่ ใกล้ใกล้ได้เลิกเขาไปยังนี่
ได้แล้วสิเอาเขานี่
นะ
เขามื้อนี้แหละ
อ๋อ เขาวันนี้เนาะ
เขามื้อนี้
คันนี้นะ
เอา
เอาเขาหมองไหน
อันนี้สิเอาคันหัวคันเขียวออก
อ๋อคันคุณนะ
กำลัง
อ๋อนี่ครับช่างแก้วบอกเอาเข้าวันนี้ครับคันนี้
ฝากบอกแล้วเนี่ยสบายใจได้อยู่กับช่างแก้ว
รับรองครับ สบายใจได้ครับอยู่กับช่างแก้วนี่
อยู่กับอยู่กับช่างแก้วสบายใจได้
เสร็จครับไม่ต้องห่วงครับ นี่ โปรดรักษา มารยาทครับโอ้ไม่ใช่โปรดรักษาความสะอาดพูดผิดนี่ สวยงามครับอันนี้ ไปแล้วบ่ไป อืม ภายนงภายในออกครบครับเดี๋ยวด่วนหุ้ม วี พี ให้หมดเลย อันนี้แกว่าแกจะขายหรือยังไงไม่รู้นะครับใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเอานะครับนะ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับนี่ กันชนนงกันชนหน้าซีรีส์ห้าโอ้ครบเหมือนกันครับคันนี้ ดูหน่อยดิ นี่ครับแต่ แต่ด่วนครับบ้านกรวดนะครับผมอันนี้ สวย ผมชอบแต่ยางครับยางใหม่ทุกเส้นเลย เฟืองทงเฟืองท้ายก็ดูดีมีเสน่ห์นะครับนี่ วันนี้ก็มากับ เจ้าสมอของเราครับโอ้แดดร้อนมากครับ เอฟ ซี ช่างแก้วหนีจากผมแล้ว นู่ ไปหาช่างแก้วกัน ว้าสีทองครับคันนี้ ไม่ธรรมดาครับ ลูกพี่ไปใส่
ไป มามาจะไปหาไปโคนยัง
ไม่คุยงานอยู่บ่ อ๋อ
วิ่งหินละพันตันแล้ว
ฮะสองพัน
สองพัน
ให้เขาไอ้พวกเรียนซอยด้วยเรียนว่าท่านเนาะเมื่อย
ติดต่อหาเท่านั้นให้เรามาแลนซอยสงสารเรา
ไอ้
<laughs> คันขาวคันนั้นน่ะมันมีก็บ้านเลยเด้
นะ นะ
นั่นเท่านั้นน่ะ
อ๋อ
โอ้ตายสงสารเนี่ย
รถเก่าเนาะ
แม่นเก่าเอง
ซ่อมแล้วซ่อมอีกอยู่นั่นแหละรถมันเก่าแห้ง
เสียบเสียบ YouTube ไลฟ์เสียบดินด่วนไลฟ์
<laughs>
<laughs> ไปถ่ายแต่มองเด็ดๆแต่เราเบิ่งแล้วก็ เจ้าใส่คือกัน
เงียนด้วย ผู้ได้พาปะ
พวกเก่งหมดแล้วป่า
อ๋อ ถือของเก่งมั้
สวมหัวเก่ง
เรียบร้อยเลย
แต่จริงตัวนี้ดีกว่าไปบีเนียมได้นี่เนาะ
อืม
มันเป็นพลาสติก มันยืดหยุ่นได้
อืม
อย่าง
เจอครับ
อย่างแข็งแต่สารนี่ทั้งเหนียวทั้งแข็ง
เรียบร้อยเลย
มันก็ถือกำลังหลายโพดอัน
พลาสติกครับ เปลี่ยนฟ้าได้ไหมช่างแก้ว
ได้
ซ่อมเนาะ
เปลี่ยนไปที่
ส่งซ่อมน่าจะได้ครับงานนี้ อ่ะ ก็เยี่ยมเยือนรถลูกพี่ครับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ มาสอบถาม เดี๋ยวเอาคันนี้ออกใช่ไหมช่างแก้วไปดูดิคันนี้เป็นไงบ้างใกล้เสร็จยัง
จบข่าวแล้ว รอได้สี
อันนี้คอได้ป่ะนี่
นะครับ
อืม
ได้แล้ว
ได้ปะ
ได้
คอได้หนึ่ง
ฮะ
คอได้ปะ
<laughs> เออมันมันจะเป็นใส่เด้อยู่นี่เออเออแม่นอยู่ผู้เดียวซ้ำนั่น
นะ เอ้ยจูดเลยเนาะ
จูดจูดแล้วก็
กำเลยเนาะ
ตาม
นี่ครับช่างแก้วบอกคันนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยบางคนบางคนก็ใส่เสร็จแล้วครับจะถอดออกทำสีครับ รอทำสีอันนี้โอ้ดูงานเขาอะ งานเขาสวยครับ บอกเลย เนียนมากเลย เครื่องอะไรก็ใหม่ครับคันนี้ เดี๋ยว จอยอจอย ช่างแก้วจัดให้ครับจำๆไปเลย ของดินด่วนอีกเดือนมาแล้วเดือนหนึ่งวะ แล้ววะ
อยู่หนอ
เนาะ
เดี๋ยวจะเสียรู้
เนาะ แป๊บเดียวเนาะ
อาทิตย์นึงกันแล้ว
เนาะ นี่ครับก็เดี๋ยวเราชมรถรถดินด่วนนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ซีดูครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องบอเบียร์ดัมซิ่ง